วิดีโอนี้ก็จะพูดถึง structure นะครับ structure ก็เป็น กลุ่มข้อมูลที่มีชนิดข้อมูลเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ครับ มาลองดูครับว่าเป็นยังไง structure ก็เริ่มจากสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อนเลยครับ ลบของเก่าแล้วก็เซฟครับ ผมจะตั้งชื่อว่า student นะครับ include iostream เข้ามาก่อนเลยครับ structure นะครับ ก็จะเริ่มจาก นี่ครับ จะเป็นรูปแบบของมัน ตรงนี้ ก็จะเป็นชื่อของ structure นะครับ ผมตั้งว่า student ตรงนี้ก็จะเป็น main นะครับ main ก็จะเป็นส่วนที่ ทำให้โปรแกรมรันนะครับ structure กลุ่มชนิดข้อมูลที่มีชนิดข้อมูลเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ เช่น ผมจะประกาศ ตัวแปร ไอ ดี นะครับ ก็เป็นชานะครับ ไอ ดี เก็บไปห้าตัวก็ชา name เก็บไปยี่สิบ แล้วก็อายุ ชนิดข้อมูลเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแปร อ่าแล้ว ทีนี้การเรียกใช้นะครับ ก็จะเริ่มจากการประกาศตัวแปรออกมาก่อนครับ เราเริ่มจาก student ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า stu อ่าก็เรียกใช้ออกมาครับ ก็เริ่มจาก ให้มัน print ไอ ดี ออกมา ก็ให้ มันเก็บข้อมูลไปไว้ใน structure ที่ชื่อว่า student นะครับ ที่เราประกาศตัวแปรไว้ ให้ไว้ใน ตัวแปรชื่อว่า ไอ ดี ต่อไปก็รับค่าของตัว name นะครับ ก็ให้มันเก็บใน structure student ในตัวแปรที่ชื่อว่า name ต่อไปจะเป็น age อายุครับ U A G E เนี่ยครับ เราก็ได้แล้ว การใช้งาน structure ให้มันเก็บค่าไปใน structure ตามตัวแปรต่างๆ ลองให้มันแสดงผลออกมาครับ ยู ไอ ดี มันแสดงค่าออกมาค่า ไอ ดี ออกมา ต่อไปก็จะเป็นชื่อนะครับ your name ต่อไปอายุครับ สุดท้าย เสร็จแล้วครับ ลอง compile ดูครับว่าจะเจอ error ไหม ไม่เจอ error ครับ อันนี้ครับ ตอนแรกก็กรอก ไอ ดี นะครับ ก็สมมุติ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง name ก็จะเป็น boy age เก้า อ่า ทีนี้มันก็จะแสดงว่าที่เรากรอกไว้เนี่ย เป็นอะไรบ้าง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง boy แล้วก็อายุเท่ากับ สิบเก้า ครับ นะครับ การใช้งาน structure